พรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกแล้วว่าเขาหนุนเพื่อไทยส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อือฮึ
อันนี้มันเป็นการเปิดไพ่ใบหนึ่งแล้วกันว่าถ้าสมมติเพื่อไทยส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วเกิดศาลเนี่ยเขาชี้ว่าสามารถทำได้พรรคภูมิใจไทยก็พลิกลิ้นไม่ได้แล้วนะที่จะไม่หนุนเพื่อไทยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ไม่คุณคุณอนุทินแกก็น่าจะกลัวแหละค่ะ แกก็ค่อนข้างจะ
อืม
save ตัวเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าถ้าจำได้นะคะ ตอนช่วงหาเสียงเนี่ย เอ่อพรรคภูมิใจไทยเขาก็มีสโลแกนนะว่าเขาจะเข้ามาแก้ในส่วนของรัฐธรรมนูญ
ใช่
อ่ะมันมี info ของของคุณอนุทินที่เขาหาเสียงไว้ตอนนั้นนะ แต่ล่าสุดวันนี้เขาก็พร้อมเคลียร์แหละเขาบอกว่าเคลียร์ละพร้อมที่จะหนุนเพื่อไทยส่งศาลตีความแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็คือ
อืม
คือเขาก็คงอยากได้ความชัวร์แล้วก็ save save พรรคเขานั่นแหละ save ตัวเองนั่นแหละ
ใช่
อืม
แล้วทางสวที่เขากังวลในเรื่องของข้อกฎหมายอยู่ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็จะได้มั่นใจด้วย
ค่ะ อือฮึ
เมื่อเขาเกิดความมั่นใจเขาก็พร้อมที่จะสนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เป็นของประชาชนเนี่ยเพราะฉะนั้นสำหรับเราอ่ะเราก็ต้องใจเย็นเพื่อ
ใช่
สร้างความมั่นใจให้กับคนที่เขากังวล
คือการเดินการเมืองครั้งเนี้ย พี่ๆจะเห็นได้เลยว่าทุกคนค่อนข้างจะระมัดระวัง แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้ามุทะลุหรือทำอะไรจนแบบโผงผางอ่ะ
ใช่
คิดเลยทำเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือไม่มีไม่มีใครเหมือนพรรคส้มนะคะ ที่รู้ว่าวิ่งเอาหัวไปชนกำแพงตาย ก็กูก็จะทำ
คือ คือถ้าโดนเนี่ยคุณนันต่ำๆเลยเนี่ยสิบปีนะ
ใช่ก็คือถึงบอกว่า
สิบปีถึงตลอดชีวิตนะรัฐธรรมนูญฉบับเนี่ย
ถึง ค่ะถึงบอกว่าไม่มีใครเขาทำนะคะ กรณีแบบนี้ทุกพรรคที่เขามีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่โตพอแล้วก็อ่านเกมการเมืองออกเนี่ย เขาค่อนข้างจะ safe แล้วค่อนข้างจะเห็นบทเรียนมาละ
อืม
ว่าไอ้พรรคส้มโดนอะไรกันมาบ้าง
ใช่
มันไม่มีใครที่จะบ้าเอาหัวไปชนกำแพงแล้วตายแบบที่ที่มันพยายามจะทำอะ
ใช่แล้วเขา
คือส่งส่งแม่งไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วนะว่าอภิปรายไปก็ไม่ผ่านแต่ก็ขออภิปราย